สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม บันทึกเทปรายการเดินหน้าประเทศไทย ในพื้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม บันทึกเทปรายการเดินหน้าประเทศไทย ในพื้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ชื่นชมทุเรียนหลงหลินลับแล พร้อมผลักดันให้อำเภอลับแลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายวีระชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นางสาวปรารถนามงคลทวัฒน์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์นายธราตรีบุญมากนายอำเภอลับแลนายวิเชียรแสงวิวัฒน์เจริญประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางพิมรวีวัฒนวรางกูลอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและคณะในการเดินทางมาบันทึกเทปโดยเยี่ยมชมตลาดผลไม้เทศบาลหัวดงและบ้านบนดอยซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวสวนเกษตรชมสถาปัตยกรรมบ้านเก่าร้อยปีชมวิถีชีวิตชุมชนถนนเข้าแคบและอาหารพื้นบ้านของอำเภอลับแลพร้อมทดลองชิมทุเรียนหลงลับแลและทุเรียนหลินลับแลที่เป็นทุเรียนชื่อดังของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยขณะนี้ทุเรียนหลงลับแลคัดเกรดมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทส่วนทุเรียนหลินลับแลราคาอยู่ที่กิโลกรัมละหกร้อยบาท ด้านโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกจัดสัมมนาโครงการขยายสิทธิ์การเบิกจ่ายรักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยในสถานพยาบาลเอกชนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ห้องบอลรูมโรงแรมศรีหราชอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นายแพทย์องอาจเลิศขจรศิลป์ผู้อำนวยการแพทย์และกิจการคุณภาพโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกเป็นประธานสัมมนาหัวข้อโครงการขยายสิทธิ์การเบิกจ่ายรักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยในสถานพยาบาลเอกชนสำหรับพนักงานราชการรวมถึงครอบครัวของข้าราชการกรณีเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนซึ่งทางโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมลงนามกับกรมบัญชีกลางในโครงการเบิกจ่ายตรงค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยในสถานพยาบาลเอกชนเพื่อมุ่งหวังให้คุณภาพชีวิตของข้าราชการทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยวิสัยทัศน์หลักของโรงพยาบาลกรุงเทพจะเป็นสถานบริการทางการแพทย์ในระดับตติยภูมิที่เป็นเลิศที่มีมาตรฐานสูงด้วยคุณภาพในระดับสากลเพื่อความไว้วางใจและพึงพอใจสูงสุดของผู้รับบริการโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกมีความพร้อมที่จะรองรับผู้ป่วยทั้งในจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงทางด้านทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างครบครัน
วันนี้เราก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เราจะมา พูดคุยให้ทางหน่วยข้าราชการเนี่ยได้รับทราบถึงการมีสิทธิ์ ในการเข้ารักษาในโรงพยาบาลสถานพยาบาลเอกชนนะครับ เป็นการขยายสิทธิ์ของข้าราชการนะครับ ในการที่จะเข้ารักษาแบบผู้ป่วยในกับสถานพยาบาลเอกชนนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพเราเนี่ยได้ร่วมกับทางกรมบัญชีกลางนะครับ เข้าสู่โครงการขยายสิทธิ์อันนี้นะครับ ท่านที่เป็นข้าราชการนะครับ สามารถจะเบิกจ่ายผ่านกรมบัญชีกลาง แล้วก็จ่ายส่วนเกินกับทางโรงพยาบาล เพื่อให้การรักษาของท่านเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เรามีโครงการที่เข้าร่วมกับกรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นการทำหัตถการหรือการผ่าตัดนะครับ ในโรคประมาณ สิบ กลุ่มโรคด้วยกันนะครับ ห้าสิบสาม หัตถการนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในเขตภาคเหนือตอนล่างแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ข้าราชการเนี่ยสามารถเข้ารักษาตัวได้อย่างรวดเร็วนะทันต่อการดูแลของโรคนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะที่รุนแรงของโรคมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโครงการขยายสิทธิ์นะครับ ที่เรามาที่นี่เพื่อที่จะให้ข้าราชการในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้ทราบถึงสิทธิ์นี้ แล้วก็สามารถจะเข้าร่วมได้นะครับ เนื่องจากในโรงในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยยังไม่มีโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ข้าราชการต้อง เข้าคิวรอคิวในการที่จะรักษากับโรงพยาบาลของรัฐ และจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดสิทธิ์ให้กับข้าราชการที่อุตรดิตถ์ด้วยครับ
มูลนิธิปอเต็กตึงมอบถังบรรจุน้ำดื่มเพื่อการบริโภคพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ขาดแคลนณบริเวณตลาดข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานมอบถังบรรจุน้ำดื่มเพื่อการบริโภคพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ขาดแคลนของมูลนิธิปอเต็กตึงองค์กรสาธารณกุศลการบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้และน้ำทางการเกษตรรวมไปถึงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งได้จัดสร้างแท้งน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบรรจุน้ำขนาด สองหมื่น ลิตรจำนวนหนึ่งแท้งให้กับชาวบ้านซึ่งทางมูลนิธิมุ่งหวังเพื่อแบ่งเบาความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อให้ชาวบ้านมีน้ำดื่มน้ำใช้ในยามขาดแคลนทั้งนี้ยังได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสามร้อยชุดมาแจกจ่ายโครงการได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันรวม สามสิบเก้า จังหวัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แท้งในโอกาสนี้มีกรรมการมูลนิธิปอเต็กตึงประธานมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์จังหวัดอุตรดิตถ์และคณะกรรมการมูลนิธินายประสงค์อุไรวรนายอำเภอพิชัยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก คุณผู้ชมครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าวันออกเสียงประชามติจะเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้นครับไม่มีการออกเสียงล่วงหน้าและไม่มีการออกเสียงนอกประเทศไทยครับชัชวาลวันแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ราชประสิทธิภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ
หลังจากที่มีการเปิดเผยร่างรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด ก็มีเสียงโจมตีอย่างมาก โดยเฉพาะจากฝ่ายนักการเมืองต่างๆนานา ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจว่าร่างนี้ดีหรือแย่ ขอให้ลองฟังข้อเท็จจริงกันก่อน เรื่องเลือกตั้งแบบแบ่งสรรปันส่วน ที่ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว ที่ถูกกล่าวหาว่าไม่มีความเป็นประชาธิปไตยนั้น จริงๆแล้วมีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าเดิมซะอีก เพราะว่าได้รับฟังเสียงข้างน้อยด้วย สำหรับสสแบบแบ่งเขตนั้น ใครชนะก็ยังได้เป็นเหมือนเดิม แต่สสแบบบัญชีรายชื่อนั้น จะนำคะแนนเลือกตั้งจากทุกเขต ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะมารวมกัน เพื่อหาว่าแต่ละพรรคจะได้โควต้าสสรวมจำนวนกี่คน และหากพรรคได้สสแบบแบ่งเขตน้อยกว่าโควต้า ก็ให้เพิ่มสสแบบบัญชีรายชื่อให้เท่ากับโควต้าที่ได้รับ แต่พรรคที่ได้สสแบบแบ่งเขตมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนโควต้าที่ได้รับ ก็จะไม่ได้สสแบบบัญชีรายชื่อเพิ่ม ที่ต้องทำเช่นนี้ เพราะตลอดมาพรรคการเมืองที่ได้รับคะแนนเสียงเยอะ สามารถออกกฎหมายในสิ่งที่ไม่ชอบได้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงออกแบบให้มีอีกฝ่ายเข้ามาถ่วงดุล ซึ่งอีกฝ่ายนั้นก็คือตัวแทนของประชาชนเช่นเดียวกัน ส่วนนายกคนนอกที่ว่ากันว่าใครจะมาเป็นก็ได้ ซึ่งไม่จริง ก่อนหน้านี้ใครจะมาเป็นนายกต้องมาจากสสซึ่งจะถูกเสนอชื่อในสภา ซึ่งอาจจะเป็นสสคนที่เคยหาเสียงไว้ หรือจะเป็นคนที่ไม่เคยบอกเลยก็ได้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงให้ระบุล่วงหน้าไว้อย่างมากสามคน เพื่อให้ประชาชนทราบล่วงหน้าว่าหากพรรคการเมืองนี้ชนะ ใครจะได้เป็นนายก ไม่ว่าจะเป็นคนในหรือคนนอก ยังไงประชาชนก็ได้ทราบล่วงหน้า และมีสิทธิ์ในการตัดสินใจที่ดีกว่าเดิมสวลากตั้งไม่ได้มาจากประชาชน สมัยก่อนสวผู้มีหน้าที่ตรวจสอบกฎหมายนั้นมาจากการเลือกตั้ง ทำให้กลุ่มที่มาเป็นสวก็มาจากนักการเมืองที่เป็นพวกเดียวกันกับสสแทนที่จะถ่วงดุลแต่กลับกลายเป็นพวกเดียวกัน แต่สวในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น เปิดให้อำนาจประชาชนสามารถสมัครได้ และป้องกันไม่ให้ตระกูลนักการเมืองเข้ามาเป็นสว นั่นคือห้ามพ่อ แม่ ลูก หรือคู่สมรสอีกทั้งห้ามคนที่เคยเล่นการเมืองภายในระยะเวลา สิบ ปีด้วย ประชาชนทุกคนสามารถสมัครมาเป็นสวได้ ไม่จำเป็นต้องสังกัดสาขาอาชีพเฉพาะ ขอแค่ไม่มีลักษณะต้องห้ามที่กล่าวมาข้างต้นก็พอ องค์กรอิสระมีอำนาจมหาศาล สามารถควบคุมรัฐบาลและไม่มีใครตรวจสอบได้ ซึ่งไม่จริง ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีอำนาจสั่งให้รัฐบาลทำอะไรก็ได้ ทำได้เพียงอย่างเดียว คือวินิจฉัยและตัดสินปัญหาเวลามีวิกฤตการเมือง และยังถูกตรวจสอบได้ด้วย ปปช ที่เป็นเช่นนี้เพราะเวลาเกิดสูญญากาศทางการเมือง เช่นนายกถูกถอดถอน รักษาการนายกไม่มีอำนาจในการบริหาร เช่นอนุมัติงบประมาณหรือประชุมอะไรได้ จึงไม่สามารถจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นณเวลานั้นได้ ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะมีอำนาจตัดสินใจได้ว่าจะให้ใครเป็นผู้อนุมัติงบประมาณ หรือตัดสินใจแทนนายก ทำให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนศึกษาร่างรัฐธรรมนูญให้รู้จริง อย่าเชื่อเพียงคำพูดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ส่วนรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน อย่าลืมไปลงประชามติกันนะคะ